สำหรับผู้ที่สนใจบ้านในโครงการอณาสิริ แต่ยังไม่พร้อมที่จะเข้าถึงระบบธนาคาร วันนี้คุณสามารถเป็นเจ้าของได้ง่ายขึ้น ด้วยบริการผ่อนตรงกับบริษัทผ่านแพลตฟอร์ม Juzmatch เหมาะสำหรับผู้ที่มีรายได้ดีแต่ไม่สะดวกกู้ธนาคาร ระบบนี้ช่วยให้คุณผ่อนตรงกับบริษัท ด้วยสัญญาที่โปร่งใสและเงื่อนไขยืดหยุ่น พร้อมบริการดูแลครบทุกขั้นตอน ตั้งแต่การวางเงินดาวน์ ดูแลแผนการเงินที่ถูกต้องตาม requirement ของธนาคาร จนถึงการโอนกรรมสิทธิ์ในอนาคต อณาสิริ ศรีนครินทร์แพรกษา บ้านแฝดและทาวน์โฮมใกล้ BTS เปิดเฟสใหม่ บนทำเลศักยภาพย่านศรีนครินทร์แพรกษา จุดที่เชื่อมต่อของเมือง ทะเล ชีวิต ใกล้สถานตากอากาศบางปูไม่ถึง สิบ กิโล นี่คือ อณาสิริ ศรีนครินทร์แพรกษาจากแสนสิริ บ้านดีไซน์อบอุ่นสไตล์เมดิเตอร์เรเนียนที่ออกแบบให้ทุกวันของครอบครัวคือวันพักผ่อนอย่างแท้จริง สัมผัสชีวิตที่โอบล้อมด้วยธรรมชาติ ในโครงการที่ให้ความร่มรื่นและความเป็นส่วนตัว พร้อมทางเข้าออกโครงการขนาดใหญ่ ในแสนสิริ ศรีนครินทร์แพรกษาคอมมูนิตี้ ที่มีระบบรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ภายใต้คอนเซปต์ของความพอดีที่ลงตัว Feel Just Right ที่ให้ความใส่ใจตั้งแต่การออกแบบ จนถึงการดูแลคุณในทุกวันลงตัวอย่างพอดี เพราะที่นี่ไม่ใช่เพียงแค่บ้านให้คุณได้สัมผัส แต่คือ community ที่เติมเต็มความสุขของทุกคนในครอบครัว ด้วยคลับเฮาส์ขนาดใหญ่ที่รวมฟังก์ชันครบ ทั้งสระว่ายน้ำ ฟิตเนส co-working space และพื้นที่สีเขียวรอบโครงการ ที่ให้คุณได้ชาร์จพลังในทุกเช้าก่อนเริ่มต้นวันใหม่ บ้านแต่ละแบบในโครงการถูกออกแบบให้ตอบโจทย์การใช้ชีวิตจริง ไม่ว่าจะเป็นทาวน์โฮมหรือบ้านแฝดดีไซน์โปร่งโล่งที่ลงตัวตามสไตล์เมดิเตอร์เรเนียน เปิดรับแสงธรรมชาติด้วยช่องกระจกขนาดใหญ่ ที่ให้พื้นที่ใช้สอยลงตัว ทั้ง Living Area ห้องนอนทุกห้อง ออกแบบเพื่อรองรับการใช้ชีวิตของทุกเจเนอเรชันในครอบครัว โครงการตั้งอยู่บนทำเลที่เดินทางสะดวก เชื่อมต่อเมืองได้หลายเส้นทาง ทั้งศรีนครินทร์ แพรกษา สุขุมวิท และวงแหวนรอบนอก ใกล้รถไฟฟ้า BTS สถานีแพรกษาเพียง สองจุดสาม กิโลเมตร และเพียงไม่กี่นาทีถึงห้างโรบินสัน บิ๊กซี เซ็นทรัลบางนา และเมกะบางนา รายล้อมด้วยโรงเรียน โรงพยาบาล และสิ่งอำนวยความสะดวกครบทุกด้าน ทั้งหมดนี้เพื่อให้คุณได้ใช้ชีวิตอย่างสบายใจในบ้านที่สร้างด้วยมาตรฐานของแสนสิริ ทั้งระบบรักษาความปลอดภัย Lift ยี่สิบสี่ Smart Security กล้อง ซี ซี ที วี เอ ไอ Analytics รอบโครงการ และระบบเข้าออกแบบ Easy Pass เพื่อความอุ่นใจตลอดเวลา อณาสิริ ศรีนครินทร์ แพรกษา บ้านที่ออกแบบมาเพื่อให้ทุกโมเมนต์ของคุณคือการเริ่มต้นชีวิตที่ดีตั้งแต่วันนี้ ลงทะเบียนนัดชมโครงการได้เลยวันนี้ เพียงสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอเพื่อรับสิทธิพิเศษจากโครงการ หรือติดต่อทีมงานที่ปรึกษาทาง ไลน์ Contact หรือโทร ศูนย์ หก สอง ศูนย์ สี่ สอง หก ห้า ห้า แปด เราพร้อมต้อนรับคุณอย่าง Exclusive แน่นอน สำหรับผู้ที่สนใจบ้านในโครงการอณาสิริ แต่ยังไม่พร้อมที่จะเข้าถึงระบบธนาคาร วันนี้คุณสามารถเป็นเจ้าของได้ง่ายขึ้น ด้วยบริการผ่อนตรงกับบริษัทผ่านแพลตฟอร์ม Juzmatch เหมาะสำหรับผู้ที่มีรายได้ดีแต่ไม่สะดวกกู้ธนาคาร ระบบนี้ช่วยให้คุณผ่อนตรงกับบริษัท ด้วยสัญญาที่โปร่งใสและเงื่อนไขยืดหยุ่น พร้อมบริการดูแลครบทุกขั้นตอน ตั้งแต่การวางเงินดาวน์ ดูแลแผนการเงินที่ถูกต้องตาม requirement ของธนาคาร จนถึงการโอนกรรมสิทธิ์ในอนาคต อย่ารอช้า บ้านดีทำเลดีมีสิทธิ์เป็นของคุณวันนี้ สแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับคำปรึกษาฟรี แอดไลน์ Contact หรือโทร ศูนย์ หก สอง ศูนย์ สี่ สอง หก ห้า ห้า แปด ทีม Land and Cottage พร้อมให้คำแนะนำทุกขั้นตอน เพื่อให้คุณได้บ้านในฝันอย่างมั่นใจ